ผู้เจ้าไม่เคยสอนเรื่องด้ายสายสิญจน์ ผู้เจ้าไม่เคยสอนเรื่องการรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ สอนอยู่นะแต่สอนว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นเดรัจฉานวิชาเห็นไหม พอเราไปเจอในพระสูตรโอ้โหงานใหญ่ ทำกันเต็มเลย <laughs> ใช่ไหม ไม่ได้ตรัสครั้งเดียวนะ ตรัส13พระสูตร13ครั้ง13บุคคล13สถานที่เต็มไปหมดเลย นะ สมณพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะ ที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง นะ เราก็ไล่ไปเลย พระองค์ตรัสเนี่ยเป็นสิบสิบหน้าเลยนะ เนี่ยทำนายฝันทำนายชะตา นะทำพิธีซัดโปรยแกบโปรยลำจุดไฟบูชาพิธีเสกเป่าเป็นหมอดูอวัยวะร่างกายหมอดูภูมิที่ตั้งบ้านเรือนดูลักษณะไร่นาหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือน ห้ามหมดเลย บอกภิกขุในธรรมวินัยนี้ เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ใครจะเถียงผู้เจ้าอ่ะ อันนี้ข้อมูล 2,000 กว่าปีนะไม่ได้แต่งใหม่เลยนะ นี่ใช้จากพระไตรปิฎกฉบับหลวงนี่แหละ นะ พระไตรปิฎกฉบับหลวง ถูกทำในยุครัชกาลที่8ตั้งคณะทำงานขึ้นมา แล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2500 เรียกว่าฉบับภาษาไทย จากนั้นมาปี 2514 ถูกตีพิมพ์ขึ้นใหม่เรียกฉบับหลวง ถูกตีพิมพ์ซ้ำอีกเป็นฉบับหลวงปี 2521 ถูกตีพิมพ์ซ้ำอีกปี 2525 เป็นฉบับหลวง นะ